อ้าวรถกระบะติดครับ โอ้รถกระบะก็ติดครับ เราลงไปอย่างนั้น
ตอนเผาลงไป
เจ
ล่องโฟวิว
<laughs> ต้นมะพร้าวครับ ต้นมะพร้าวส่งกลางนาเลยครับ ป๋าวัน โอ้โอ้โอ้ ยังบ่คืนยังบ่คืนดึงอีก เดี๋ยว ไป บริการส่งฮอดพุ่นเลยติ ก็สุดยอดเลยวะ เอาดึงอีกดึงอีก โอ้โห สุดยอดเลยครับ บริการส่งท่อนมะพร้าวถึงที่ โอ้ถ้าลงไปได้ขนาดนี้เนี่ย ลงไปลากรถแมคโครเลยครับ ภารกิจ กู้รถแมคโครครับ ภารกิจวันที่ 5ส่งท่อนมะพร้าวไปถึงนู่นเลย นี่ครับวางไม้หมอน ท่อนมะพร้าวหมดทั้งตำบลแล้วครับ ยังไม่หมด ป๋าวันก็จะไปเอาอีกเหลืออยู่ประมาณ 4-5 ท่อนครับ เอามาก่อนแล้ว 2-3 ท่อน หลังจากที่ไปตัดมาจากในหมู่บ้านครับ บ้านหนองเพียขันครับตำบลดงแดงจตุรพัฒน์พิมาน101ครับ เกือบจะถึงแล้วครับเข้าไปเกือบจะถึงแล้ว ภารกิจนี้ดุเดือดมาก เดี๋ยวรอดูอีก เที่ยวหนึ่งครับ ป๋าวันกำลังไปเอามา ค่อนข้างใช้เวลายกขึ้น ทีมงาน ยกขึ้นก็รออยู่ข้างในครับ อ้าวดับเครื่องแล้ว เสียต้อมดับเครื่องแล้ว นี่ ผมก็ต้องเดินไปบนนี้แหละ เพียงไหน เหตุการณ์ ได้อีกครับ
อย่าต้องโควิดมันเลยไหลมาไหลลงเลยวะ
อีดีนะ
เพราะสนาม
สุดยอด
ดอกยางดอกยางว่าละดอก
<laughs>
ตุ้มมันวะ มูนั่นนี่ไปได้นะมูเขา
วัดนึงอยู่นี่ แนวคากันครับตัวนั้นล่ะ
ไล่ไปเบิ้งนู่นน่ะ
แต่มือเนี่ยถึงลง
ได้อีก 2-3 ท่อนนอนนั่นพอดีเนาะ
แม่ครับ
ลมแรงครับ ลมแรง ฝั่งนี้ก็ยังไม่ทันทำอะไรครับรอไม้มาก่อนไปใกล้ๆก่อน
นี่ได้มาได้ฮอดแค่นี้หรอ ห้องหนาๆเลยนี่แยกเขา ยับเขามาอีกยับเขามาอีกยืนฮอดอีก
ว่าหนึ่งอีกว่าหนึ่ง
ขุดฮอดประเทศญี่ปุ่นเลยบ่
ไปฮอดพุ่นแล้วพญานาคพุ่นแล้วมันขึ้นมาบอกเลขกันเลยเหรอ
<laughs>
นี่สิควรหาข้าวนั่ง ข้าวนั่งแล้ว
ในช่วงที่รอนะครับเดี๋ยวเรามานับท่อนมะพร้าวเล่นกันดีกว่า ที่ยืนอยู่ข้างหน้านี่ ที่ยืนอยู่นี่นะครับ ข้างหน้านั้น3นะครับ3นี่รวมท่อนนี้ด้วย3นี่4ท่อนนี้4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18อยู่จุดนี้ครับ18ท่อนครับ18ท่อน นับจาก รถแบคโฮมาหาถนน แล้วก็ จุดที่กู้คันหนึ่งขึ้นได้ไปก่อนนั้น อยู่ในหลุมนั้นก็ประมาณ 4-5 ท่อนครับ แล้วที่กำลังจะมาอีก โอ้รวมๆแล้วนี่ก็หมดไปเยอะ ทำเป็นไม้หมอนเข้าไปนะครับปูทางเข้าไป สลิงครับ เกณฑ์มาทั้งอำเภอ เข้าร่มก่อน เนื่องจากว่าต้องรอท่อนมะพร้าวมาอีกนะครับ ทั้งที่กำลังตัดอยู่แล้วก็ทั้งที่กำลัง จะเอาขึ้นรถ ภารกิจวันนี้วันที่5ครับล่วงเลยมา ก็พอสมควรแล้ว สภาพก็อย่างที่เห็นครับ เครื่องปั่นไฟ ต้นมะพร้าวนี่ ต้นละ100ต้นละ200 บาทนะครับ รวมแล้วนี่ก็เป็น10 ต้น ซื้อต้นมะพร้าวก็1,000-2,000แล้ว ยังนิ่งอยู่ เดี๋ยวรอป๋าวันมาแล้วก็เรากลับมาชมกันต่อแล้วกันนะครับป๋าวันมานี่ ทีมงานจะลุยเลยหรือเปล่าหรือว่า จะยังไงก็ รอติดตามชมตอนต่อไปครับ รายงานสั้นๆครับผม